ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้พบกันประจำ วันศุกร์ วันที่ 22 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง ขอบพระคุณ และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรม ในพระธรรม 1 เธสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 18 จงขอบพระคุณในทุกกรณี เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าสำหรับพวกท่านในพระเยซูคริสต์ 1 เธสะโลนิกาบทที่ 5 ข้อที่ 18 พี่น้องคะ น้ำพระทัยของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์เกี่ยวกับคุณคือการที่คุณขอบพระคุณในทุกสิ่ง การขอบพระคุณหมายความว่าอย่างไร การขอบพระคุณคือการกล่าวคำอวยพร เมื่อคุณศึกษาพระกิตติคุณมีหลายตอนที่แสดงให้เราเห็นว่า พระเยซูเจ้าทรงขอบพระคุณด้วยการกล่าวคำอวยพร ในพระธรรมมัทธิวบทที่ 26 ข้อที่ 26 ก่อนการถูกทรยศของพระองค์ พระคัมภีร์กล่าวว่า ระหว่างรับประทานอยู่นั้น พระเยซูทรงหยิบขนมปังขึ้นมา และเมื่อขอพระพรแล้วก็ทรงหักส่งให้บรรดาสาวก ตรัสว่า จงรับไปกินเถิด นี่เป็นกายของเรา อีกครั้งหนึ่ง ก่อนที่พระองค์จะทรงเลี้ยงฝูงชนด้วยขนมปัง5ก้อน กับปลา2ตัว พระองค์ก็แหงนพระพักตร์ดูฟ้าสวรรค์ เมื่อขอพระพรแล้ว ก็ทรงหักขนมปังเหล่านั้น ให้พวกสาวกเอาไปแจกให้กับคนทั้งหลาย ส่วนปลา2ตัวนั้น พระองค์ก็ทรงแบ่งให้โดยทั่วกัน พี่น้องคะจงสังเกตสิ่งที่พระองค์ทรงทำทั้งสองกรณี กับขนมปังและปลา นั่นคือพระองค์ทรงอวยพรสิ่งเหล่านั้น ในงานเขียนของมาระโกได้ให้ความเข้าใจเพิ่มเติม ถึงสิ่งที่พระเยซูทรงทำ นั่นคือพระองค์ขอบพระคุณ ซึ่งกล่าวว่าแล้วพระองค์ทรงหยิบถ้วย เมื่อขอพระคุณแล้วจึงส่งให้พวกเขา พวกเขาก็รับกันไปดื่มทุกคน เปิดเผยในมาระโกบทที่ 14 ข้อที่ 23 และในมาระโกบทที่ 8 ข้อที่ 6 กล่าวว่า พระองค์จึงตรัสสั่งให้ฝูงชนนั่งลงที่พื้น แล้วทรงรับขนมปัง7ก้อนนั้นมา ขอบพระคุณ แล้วทรงหักส่งให้พวกสาวกเอาไปแจก พวกสาวกจึงแจกให้ฝูงชน ดังนั้นเมื่อพระคัมภีร์กล่าวว่า พระเยซูทรงหยิบขนมปังและทรงอวยพร สิ่งที่พระองค์ทรงทำจริงๆก็คือการขอบพระคุณ นั่นคือถ้อยคำที่พระองค์ตรัสนั้นเป็นถ้อยคำแห่งการขอบพระคุณ จงเรียนรู้ที่จะอวยพร จงระลึกว่า พระเจ้าตรัสผ่านทางคุณ นั่นคือพระองค์ทรงใช้ปากของคุณ เพื่ออวยพร เพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ เพื่อนำการปลดปล่อยและความรอดมาสู่ผู้อื่น พระองค์ทรงใช้ปากของคุณเพื่อแก้ไขเรื่องต่างๆ เพื่อที่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ หรือรอบตัวคุณ พระองค์ก็จะทรงแก้ไขได้ ในพระธรรมฮีบรูบทที่ 11 ข้อที่ 3 กล่าวว่า โดยความเชื่อเราจึงเข้าใจว่า พระเจ้าได้ทรงสร้างจักรวาลด้วยพระดำรัสของพระองค์ กล่าวอีกนัยหนึ่งก็คือ ผ่านทางเลมาของพระเจ้า พระเจ้าจะตรัสผ่านทางปากของคุณ และนำพระพรมาสู่สถานที่ที่ถูกสาปแช่ง นั่นคือพระองค์จะทรงนำมาซึ่งความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จ สันติสุข และชัยชนะมา ในสถานที่ซึ่งความยากจน ความล้มเหลว ความพ่ายแพ้ หรือการทำลายล้างได้เกิดขึ้น ฮาเลลูยานะคะพี่น้อง พี่น้องคะ จงเป่าประกาศบ่อยๆว่า พระบิดา ข้าพระองค์ขอพระคุณพระองค์ในพระนามของพระเยซู ข้าพระองค์ขอพระคุณสำหรับสถานการณ์นี้ เพราะว่ามันได้รับการแก้ไขแล้ว มันกำลังดำเนินไปเพื่อผลดีของข้าพระองค์ และน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระองค์ได้รับการสถาปนาไว้แล้ว ฮาเลลูยา แม้แต่ในการสาธุการองค์พระผู้เป็นเจ้าก็เหมือนกัน คุณสาธุการพระองค์ด้วยการขอบพระคุณ ปราศจากคำขอบพระคุณในนั้นก็จะว่างเปล่า ขอบคุณพระเจ้า ให้เรากล่าวคำอธิษฐานด้วยความเชื่อร่วมกันนะคะ พระบิดาในสวรรค์ที่รัก ข้าพระองค์พูดถึงพระพรในทุกสิ่ง ข้าพระองค์พูดถึงพระพรเหนือครอบครัวของข้าพระองค์ และเรียกความเจริญรุ่งเรืองของพระองค์มาเหนืองาน การเงิน สุขภาพ พันธกิจของข้าพระองค์ และทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับข้าพระองค์ ดังนั้นข้าพระองค์ขอบพระคุณสำหรับพระคุณ ฤทธิอำนาจและความรักที่ทรงสำแดงออกมาในทุกด้านของชีวิตของข้าพระองค์ ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้เปิดเผยและหนุนใจแก่เราว่า น้ำพระทัยของพระเจ้าในพระเยซูคริสต์คือการที่คุณขอบพระคุณพระเจ้าในทุกสิ่ง คือการกล่าวคำอวยพร พี่น้องคะ วันนี้พระคำของพระเจ้ายังหนุนใจแก่เราว่า ให้เราที่จะเรียนรู้ถึงการอวยพร เรียนรู้และตระหนักว่า พระเจ้าตรัสผ่านชีวิตของเรา นั่นคือพระองค์ทรงใช้ปากของคุณ เพื่ออวยพร เพื่อเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ เพื่อนำการปลดปล่อยและความรอดมาสู่ผู้อื่น พระองค์ทรงใช้ปากของคุณเพื่อแก้ไขเรื่องต่างๆ เพื่อที่ว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ หรือรอบตัวคุณ พระองค์ก็จะทรงแก้ไขได้ พี่น้องคะ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก หากเราไม่มีชีวิตและใช้ชีวิตผ่านทางพระคำของพระเจ้า เราไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากสถานการณ์ที่ถูกสาปแช่งได้ ฉะนั้นในแต่ละวัน พระเจ้าทรงปรารถนาให้เราเป่าประกาศความเชื่อของเรา ว่าเราใช้ถ้อยคำของพระเจ้าในการทำให้ที่นั่นได้รับการอวยพรผ่านทางปากของเรา ให้เรามีการตระหนักว่า พระองค์ทรงเป็นผู้นำความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จ สันติสุข และชัยชนะมาสู่สถานที่ที่เราอยู่เสมอ ฉะนั้นให้เรามีใจที่จะขอบพระคุณพระเจ้าในทุกสถานการณ์ที่เราเจอ เพราะว่าพระคำของพระเจ้าเปิดเผยว่า หากปราศจากคำขอบพระคุณ ในนั้นก็จะว่างเปล่า ขอพระเจ้าเสริมกำลังพี่น้องที่จะมีการตระหนักรู้ว่าปากของเรามีสิทธิอำนาจที่จะสามารถเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ด้วยฤทธิอำนาจด้วยหัวใจแห่งการขอบพระคุณพระเจ้าเสมอนะคะ พระเจ้าเสริมกำลัง พระเจ้าอวยพรค่ะ หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์